ลูกค้าขอมาว่าอยากเห็นรถเก๋งงวด 3-4 พันสภาพเป็นยังไงพี่
โอ้โห เก๋ง3-4 พันเหรอสภาพก็ใหม่จัดนะครับผมนะนะครับนี่เลยพี่ไป Nissan March ครับผมให้ดูแล้วกันครับเก๋งสภาพ 3-4 พันเป็นยังไงเอางี้แล้วกัน ให้โปรโมชั่นไปเลยครับออกรถ500นะปีนี้ผ่อน
500
ปีหน้างวดไม่เกิน 5,000 หรือประมาณ 5,000 นี่แหละโอเคไหมนะ5คนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์ว่าป๊อปจัดให้แค่นั้นเองอ่ะให้ดูครับพี่ Nissan March นะครับออกใหม่เท่าไหร่นะ 4-5 แสนไหมผมขายแสนกว่าบาทพี่โอ้โหราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบรวมข้ามการนะถ้าซื้อผ่อนก็เหมือนที่บอกครับคันนี้ออกรถ500ปีนี้500ปีหน้างวดไม่ถึง
5,000
เป็นไงโดนใจลูกค้าไหมบางคนบอกรถมีปัญหาหรือเปล่าว่าแสนกว่าบาททำไมมันสภาพอย่างนี้การันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ถ้ามี
ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนครับ
นะครับผมนะแล้วคนชอบถามนะครับป้ายแดงกับป๊อปต่างกันยังไง ผมเหมือนที่บอกครับต่างกันที่เงื่อนไขนะ ของผมไม่ต้องใช้เงินดาว ใช่ไหมไม่ต้องดาวแพงดาวเท่าไหร่แล้วกันเนี่ย500ไม่ต้องผ่อนแพงครับผ่อน500ปีนี้ปีหน้า4,000 กว่าบาท 5,000 นะครับผมนะแต่การดูแลแทบเหมือนกันออกใหม่ นะครับเปลี่ยนแทนมันก็ที่ไหน
ที่ศูนย์ครับ
ผมก็เปลี่ยนศูนย์ออกใหม่มีปัญหาดูแลที่ไหน
ที่ศูนย์ครับ
ผมก็ดูแลที่ศูนย์ได้โอเคไหมสูงสุด2ปี 20,000 โลทั่วประเทศนะครับไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศนะครับผมนะออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำแถมอนุมัติภายใน
วันเดียวครับ
รู้เรื่องนะครับล่าสุดลูกค้ามาหาผมครับเซ็น1ชั่วโมงครับไปเข้าห้องน้ำกลับมารับรถเลย นะครับให้ดูหน่อยครับปุ่มสตาร์ทครับโคตรสวยคันนี้พี่สเกิร์ตรอบคันครับแม็กยังสวยเลยนะพี่นะจัดไปครับนี่ให้ดูครับโคตรสวยเบาะหนังแดงด้วยนะดำแดงด้วยนะ ไหนดูดิลองสตาร์ทดิ แอร์เย็นเพียงพอครับมาอยู่ที่101,000เอง นะ นี่แอร์ไปกระหน่ำไปเพลงว่าไง โดนยิง โอ้โหเปิดเพลงมาโดนยิง <laughs> นะประมาณนี้พี่แต่ให้ดูครับ สวยขนาดไหนครับไฟท้ายแต่งครับเป็นไง ทุกอย่างนะครับบางคนบอกมีปัญหาระบบไฟไหมผมรับประกันให้โอเคไหมถ้ามีปัญหาบอกผมเลย นี่ครับเปิดท้ายได้นะครับ นี่ครับพับเบาะได้นะ นี่วัยรุ่นทำกินเอาไป อ่ะตามนั้นพี่โอ้โหเดิมครับดูดิ ไม่เคยขยับนะเดี๋ยวบางคนรถมีปัญหาแน่นอนเลยนะครับไม่เคยขยับพอละพอละเดี๋ยวของช้ำนะ5คนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาถ้าคิดไม่ออกคอมเมนต์ว่าพ่อไอจัดให้ก็ได้หรือโทรมาที่เบอร์
0886852901 ครับ
ครับผมอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกผมเลยครับพ่อไอชาวแนวโต้สวัสดีครับ